อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี เอ่อเสียภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับ ผ่าน อินเทอร์เน็ตกันนะครับผมง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ ครับผมมามาถึง หน้านี้นะครับ หน้า Google นะครับ ให้พิมพ์คำว่านะครับ ต่อ ภาษี รถยนต์ออนไลน์นะครับผม พิมพ์พิมพ์เข้าไปแล้วนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า ชำระภาษีรถยนต์นะครับผม อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของ เอ่อขนส่งทางบกโดยตรงนะครับผม อ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผม อันนี้เขาก็จะประกาศนะครับ มีอันนี้ประกาศมาใหม่นะครับสำหรับรถยนต์ที่ เกินเจ็ดปีไปแล้วนะครับ สามารถต่อภาษี ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ แต่นะครับต้องมีเงื่อนไขนะครับว่า เราต้องไปเอารถไปตรวจสภาพนะครับ แล้วก็เอาเอกสาร เอกสารที่เราไปตรวจสภาพจากตลอนะครับ มายืนยันนะครับ ถึงจะสามารถ ต่อภาษีออนไลน์ได้นะครับอ่าเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเมื่อกดเข้ามานะครับผม ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอันนี้จะเป็น user เรานะครับ ก็จะเป็นรหัสไป ตรงนี้นะครับ ที่ผมเบลอไว้นะครับ ผม ตรงนี้นะครับ ที่เบลอไว้ก็คือ เป็นรหัสเลขประจำตัวเรานะครับสำหรับสำหรับท่านที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ผมก็ให้สมัครนะครับ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะเข้าระบบได้นะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ แล้วก็มากดเข้าระบบนะครับกรอกบัญชีกรอกรหัสอะไรใส่เข้าไปนะครับพอกรอกเสร็จนะครับ มากดตรงนี้นะครับผม อ่า ปึ๊บ อ่ามันจะเข้าเสร็จนะครับผม อ่า เมื่อเข้าระบบเสร็จนะครับ มันก็ขึ้นชื่อเรานะครับผม นี่นะครับผม <coughs> ต่อมานะครับสำหรับที่ จะต่อภาษีรถยนต์นะครับผมก็มากดตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับผมปุ่มนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าชำระภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับผม ให้มาเลือกตรงที่นี่นะครับชำระ ภาษีรถยนต์ประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผม กดเลือกไปนะครับผมเรามาถึงหน้านี้นะครับผมอันตรงนี้นะครับที่ผมติดไว้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลทะเบียนรถของเรานะครับ แล้วก็เป็นชื่อของเรานะครับ ผมขออนุญาต เซ็นเซอร์นะครับผม สำหรับที่เข้ามานะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้เรามากรอกข้อมูลของรถของเรานะครับ ผม ตรงช่องนี้นะครับ ช่องแรกนะครับอ่ามากรอกไปพร้อมๆกันเลยครับ เลือกประเภทรถยนต์นะครับ ผมประเภทรถยนต์ รถยนต์ของเราเป็นประเภทไหนนะครับ ผมก็เลือกตามนั้นนะครับ รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ด ไม่เกินเจ็ดคนอ่าก็เลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเกินเจ็ดคนก็เลือกตรงนี้นะครับผม อ่าของผมเกินเจ็ดคนนะครับผมอ่าก็เลือกเข้าไปนะครับ ก็เลือกจังหวัด จังหวัดของทะเบียนรถของเรานะครับอ่า ก็เลือกเข้าไปนะครับ ติ๊กลงมา กรุงเทพครับ แล้วก็ใส่ทะเบียนรถเรานะครับผมใส่ให้ถูกต้องนะครับ อ่าสมมุตินะครับอ่าสมมุติว่านะครับ พอใส่ใส่เสร็จนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนรถนะครับผม พอกดเสร็จนะครับ ข้อมูลรถเรานะครับ ก็จะสาก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ปรากฏตรงนี้นะครับ อ่า สมมุติว่าผมกรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมจะ เสียภาษีนะครับ ลำดับนะครับ หมายถึงแต่ละแต่ละคันนะครับอันนี้ผมลงทะเบียนไว้นะครับ รถผมนะครับ ไว้สองคันนะครับผม เราจะเสียภาษีรถคันไหนนะครับ ก็ให้เราติ๊กคันนั้นนะครับ สมมติอ่าเอาอันนี้นะครับ คือเรามาก็คืออันนี้ผมจะ เอ่อ เสียไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่า อ่า เราจะได้รู้นะครับว่าเราเสียไป อันนี้คือผมจะ เสียให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า วิธีเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าถูก ถูกคันไหมนะครับผม อ่า ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ยื่นจ่ายชำระภาษี อ่า ระบบก็จะคำนวณนะครับ พอเรากดเสร็จ มันก็จะขึ้นเตือนนะครับ เราก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับผม ขึ้นเตือนเงื่อนของเงื่อนไขให้เราอ่านนะครับ เรากดยอมรับ อ่า อ่า เมื่อเรากดยอมรับเสร็จนะครับผม มันก็จะขึ้นว่า สำหรับคันไหนนะครับที่ รถของท่านเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ซื้อพรบนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ของผมนะครับ มีการสั่งซื้อพรบไปแล้วนะครับ ระบบของขนส่งเนี่ยเขาก็จะสามารถรู้ว่ารู้แล้วนะครับ ว่ารถเรามีพรบนะครับผม เขาก็จะ ขึ้นคำว่าตรวจสอบแล้วรถของคุณมีพรบเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการต่อไปได้เลยตกลงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีพรบนะครับ มันก็จะมีช่องให้ซื้อนะครับ ซื้อไปพร้อมๆกันกับเสียภาษีเลยนะครับ ซื้อพรบออนไลน์นะครับ อ่า ก็ซื้อพรบออนไลน์ให้ติ๊กเลยครับ หรือว่าใครมีแล้วก็ให้ติ๊กเข้ามามีแล้วนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ของผม ระบบมันตรวจตรวจตรวจให้ตรวจแล้วนะครับ ว่า ตรวจพบข้อมูลประกันภัยแล้วนะครับผม ตรวจพบพรบนะครับผม อ่า มันจะมันก็จะขึ้นข้อมูลรถเรานะครับ ให้เราตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ว่าเป็นรถเราจริงทะเบียนตรงอะไรตรงไหมนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นชำระภาษีประจำปีนะครับผม ก็จะขึ้นยอดตามนี้นะครับ ของผมนะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม เพราะว่าผมเป็นโตโยต้านะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับผม ก็จะมีค่าภาษีประจำปีนะครับผม ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท จำนวนเงิน อ่า ก็จะมีค่าจัดส่งเอกสารด้วยนะครับ สามสิบสอง บาท ค่าจัดส่งเอกสารนี้นะครับ ก็จะเป็น หมายถึงขนส่งนะครับ เขาก็จะส่งป้ายภาษีรถประจำปีนะครับ มาให้เราที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นป้ายสีสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เอาไว้ติดหน้ารถนะครับ เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกพบนะครับ เรียกตั้งด่านนะครับ เขาก็จะดูจากตรงนั้นนะครับ ว่ารถเรามีการเสียภาษีไหมนะครับผม เขาก็ระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับ ว่าให้เราตรวจสอบข้อความ ว่าจริงไหมนะครับ ถ้าข้อความผิดนะครับ เราก็จะได้รับโทษ <coughs> ทางอาญานะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ กรอกที่อยู่จัดส่งเอกสารนะครับผม เอ้ยนะครับ ลืมลืมนะครับผม ให้เรากรอกตรงนี้ก่อนนะครับ ระยะวิ่งของรถยนต์นะครับ กรม กรม จะนำข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์มลพิษ อ๋อ ปกตินะครับ ปีที่แล้วนะครับผม จะไม่มีการกรอกเลข กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองกรอกนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเลขไมล์ของ <coughs> รถยนต์ตัวเองก่อนนะครับ ผมจะเข้าดูผ่านโทรศัพท์นะครับ เพราะว่ารถยนต์ของผม เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์นะครับ ดูเลขไมล์ได้หมดเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ถ้าจะเดินไปที่รถก็ไม่สะดวกนะครับผม ก็จะขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าจัดส่งเอกสารนะครับผม อันนี้นะครับเราสามารถ ต่อได้ทุกที่ทุกที่นะครับ ทั่วประเทศนะครับผม หรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพียงแค่ว่าจะส่งเอกสารนะครับ สมมติว่าเราเราเราอยู่เมืองนอก อยู่ประเทศอื่นแล้วก็สามารถ เข้ามาที่กรมขนส่งได้นะครับ เชื่อมต่อ แต่การจะส่งเอกสารนะครับ ก็จะจะส่งไปตามที่อยู่ที่เรากรอกในภายในภายในทุกเอ่อประเทศของเรานะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้เรากรอก อ๋อ ก็จะมีมีข้อมูล มีข้อมูลแยกย่อยอยู่สี่ส่วนนะครับ รายละเอียดรถ ข้อมูลเลขรถยนต์นะครับ ข้อมูลเลขไมล์รถยนต์ ข้อมูลพรบ แล้วก็รายการที่ชำระนะครับผม ก็จะมีสี่ข้อมูล สี่ข้อมูลตรงสี่ส่วนนี้นะครับ ให้เราตรวจเช็คดูนะครับว่าถูกต้อง ตามนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เรารอ กรอกเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์ผมน่าจำคร่าวๆ ตอนนี้น่าจะสองหมื่น ห้าร้อยกิโล สอง เลขไมล์ล่าสุดตอนนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ด วิ่งได้สองหมื่นกิโลนะครับผม สองหมื่นกิโล รถหนึ่งปีนะครับ เฉลี่ยปีละสองหมื่นกิโลนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม อ่าเราก็กรอกเสร็จเข้าไปนะครับผม กรอกกรอกข้อมูลให้ตรงนะครับ อ่า เมื่อเรากรอกเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลรถก่อนนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมีทะเบียนรถนะครับผม ถูกต้องอ่าประเภทรถยนต์ อ่า เมื่อเรากรอกเสร็จนะครับ ทุกขั้นตอนแล้วให้มากดตรงนี้นะครับคำว่ากรอกสถานที่จะส่งเอกสารนะครับผม กดตรงนี้ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวนะครับผม ตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลเหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะครับผม ก็จะมีข้อมูล ข้อมูลรถยนต์เลขไมล์ ข้อมูลพรบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย สถานที่จะส่งเอกสารนะครับผม ให้ก็ให้เรากรอกที่อยู่นะครับ ตาม ที่อยู่ที่เราจะสามารถรับป้าย ภาษีรถยนต์ได้นะครับ จะกรอกที่อยู่ไหนก็ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ ตามทะเบียนบ้านของเรานะครับ สถานที่ทำงานอันนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่เราจะกรอกนะครับผม อ่านะครับผม อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ เพราะว่า เวลาตัดต่อนะครับ มันค่อนข้างลำบากเลยครับผม ผมไม่ค่อยสะดวกจะตัดต่อนะครับ ตัดต่อยากนะครับ อ่า เมื่อเรากรอกที่อยู่เสร็จนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค อ่า เมื่อเมื่อกรอกเสร็จนะครับผมมาถึงหน้านี้นะครับ มันก็ระบบก็จะขึ้นแจ้งเตือนยอดนะฮะ ยอดให้ชำระเงินนะครับผม รวมค่า รวมค่าจัดส่งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เลือกวิธีชำระเงินนะครับผม กดตรงนี้ครับ อ่า กรมการขนส่งจะส่งใบเสร็จ รับเงินและ การชำระเงินไปที่อีเมลของท่านกรุณาตรวจสอบอีเมลก่อนเลือกวิธีชำระเงิน หากถูกต้องให้คลิกยืนยัน อ่า ระบบจะส่งนะครับผม ใบเสร็จไปทางอีเมลของเราที่มีการลงทะเบียนไว้นะครับ ให้เรากด ยืนยัน โอเค อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลนะครับผม ก็จะมีค่าภาษีประจำปี เงินเพิ่มไม่มีนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เลือกวิธีชำระเงินนะครับ เราจะเลือกชำระผ่าน เอ่อบัตรเครดิต ชำระผ่าน เคาน์เตอร์บริการก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เลือกหักบัญชีเงินฝากธนาคารแบบไหนนะ ก็จะเลือกแบบนี้ปุ๊บ อ๋ออันนี้ไม่ได้ ให้เราเลือกบัตรเครดิตนะครับผม บัตรเครดิตของเรานะครับผม หากต้องการที่เราใช้ อ่า ช่องทางนี้ก็จะมีแวตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม ชำระบัตรเครดิตโอเค การยื่นภาษีดังกล่าวนะครับผม อันนี้เป็นข้อข้อมูลจากระบบนะครับการยื่นภาษีดังกล่าวต้องชำระเงินภายในวันที่ สิบสาม มีนาหากผลการออก ดังกล่าว โอเค ให้เรากดยืนยันนะครับผม ที่สำเร็จนะครับสามารถเปลี่ยนช่องทางได้ที่เมนู ภาษีกดตกลงไปนะครับผม อ่า ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนกรอกบัตรเครดิตของเรานะครับผม ก็ให้เรากรอกบัตรเครดิตเข้าไปนะครับ บัตรแบบไหนก็กรอกเข้าไปนะครับผม โอ้ อ่า อันนี้คือยอดรวมค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อที่อยู่ หมายเลขบัตรเครดิตนะครับผม เข้าไปนะครับผม อ่า เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะกด อ่าเมื่อเรากรอกเสร็จนะครับกดส่งปุ๊บแค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมอ่า แค่นี้นะครับก็เป็นการ เมื่อเรา ทำสำเร็จนะครับ ระบบก็จะหน้าตาขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อเราชำระสำเร็จนะครับทำรายการสำเร็จจากนั้นเราก็แค่รอป้ายภาษีประจำปีนะครับที่กรมขนส่งทางบกนะครับเขาก็จะส่งมาให้เราที่บ้านนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เมื่อเราขับนะครับเมื่อเราจำเป็นต้องใช้รถนะครับผม เราก็เข้ามาปริ้น ปริ้นเอาใบใบการชำระเงินนะฮะ ต้องต้องปริ้นภายในหลังจากที่เราชำระเงินนะครับ ต้องรออีกหนึ่งวันทำการนะครับ จึงจะสามารถปริ้นได้นะครับ แล้วก็ปริ้นไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูนะครับ ว่าเรามีการเสียภาษีเรียบร้อยถูกต้องแล้วนะครับผม ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ว่าเราจะจะปรับเราไหมนะครับ เพราะว่าเราก็มีการเสียภาษีนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับผม อาจจะโดนข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายนะครับ ไม่ติดแผ่นป้ายภาษีประจำปีนะครับผม แต่เป็นข้อหาที่เกี่ยวกับการไม่เสียภาษีนะครับ อันนี้คือไม่โดนนะครับ อันนี้ไม่โดนแน่นอน เพราะว่าเราเสียภาษีแล้วนะครับ ที่ที่จะโดนก็คือไม่ติดแผ่นป้ายนะครับผม เพราะว่าเราเราต้องรอแผ่นป้ายนะครับผม ที่จริงแล้วนะครับขนส่งนะครับ เขาก็ให้เราเสียล่วงหน้าได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับผม เสียได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ในระหว่างที่จะหมดนะครับ ก่อนที่จะหมดเสียเสียได้นะครับ สาม เดือนนะครับ หรือ เก้าสิบ วันนะครับผมสำหรับใครที่จะต้องการเสียนะครับผมอ่าเอาละครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ